สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่นะคะ อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ตอนนี้ปีใหม่ก็อยู่ด้านหลังนะคะ โชว์รูม อีซูซุเชียงรายสาขาเทิงนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนของด้านหน้าของเรานะคะ ก็กำลังทำการปรับปรุงโชว์รูมใหม่อยู่นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเจอกันแบบนี้นะคะ วันนี้ปีใหม่ก็มีเตรียมส่งมอบอีกคันหนึ่งค่ะ ในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ สิบแปด นะคะ เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่า คันที่เตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้ก็เป็นรถรุ่นนะคะ Spacecab หนึ่งจุดเก้า S ค่ะ สีขาวไซบีเรียนไวท์นะคะ ใส่แม็กจบหล่อออกจากศูนย์นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชม detail รายละเอียดใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะสำหรับคันนี้ราคาเฉพาะตัวรถของเขานั้นนะคะ อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะคะ ค่ะ อืม รอลงตัวพร้อมวิ่งมากเลยคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมค่ะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์เนื้อล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวนะคะ ปีใหม่ อีซูซุ เพจ อีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามนิดนึงละกันนะคะ แล้วก็ปีใหม่มีช่องทางนะคะ อีกช่องทางหนึ่งในการติดต่อนะคะ ก็คือ TikTok นั่นเองนะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ เซลปีใหม่ อีซูซุ ภาษาอังกฤษนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันในช่องทาง YouTube นี้ด้วยนะคะ ไปคุยมาซะยาวเลยนะคะ ไปรับชมกันนี้ <laughs> ไปรับชมคันนี้ก่อนดีกว่านะคะ กับรถรุ่น Spacecab หนึ่งจุดเก้า S สีขาว Siberian White นะคะ ใส่แม็กจบหล่อออกศูนย์นะ ไปกันเลย ไปค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะ Spacecab S นะคะ หนึ่งจุดเก้า S สีขาว Siberian White ราคาเฉพาะตัวรถของเขานะคะ อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วนใส่แม็กจบล้อนะคะ อ่า สำหรับลายนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเองมองดูไกลๆจะคล้ายๆกับ อ่า ลายของ X Series แต่ไม่ใช่ลาย X Series นะคะ อ่า ไปดูใกล้ๆนิดนึงตัวนี้ อ่า เห็นไหม ตัวนี้นะคะไม่ได้ อ่า โหลดอะไรมากมายนะคะ ก็เป็นเขาใช้คำว่าโหลดจัดส่งนะ ก็ไม่ต้องการโหลดอะไรมากนะคะ เพราะว่าจะเอาไปใช้งานจริงนะ ถ้าโหลดเตี้ยเกินไปเป็นสายซิ่งก็จะเข้าไร่เข้าสวนไม่ได้ อันนี้ก็ลูกค้าก็เผื่อเอาเข้าไร่เข้าสวนด้วย แต่ก็อยากหล่ออะไรประมาณนี้นะ เออ สำหรับคันนี้ค่ะ ก็จะเป็น เห็นไหม แม็กสีดำนะคะ ดำด้านไปเลยนะคะ แล้วก็เลือกใส่ดุมล้อน็อตล้อคาลิเปอร์สีดำนะคะ ถือว่าเข้ากันลงตัวมากๆเลยนะคะ กับตัวนี้นะ เห็นไหม หล่อมากมองดูไกลๆนะคะ แล้วก็ใส่ในเรื่องของ อ่า ตรงนี้นะคะ เบ้ามือจับสีดำด้านนะคะ แล้วก็ฝาครอบน้ำมันนะคะ สีดำด้านก็ถือว่า ตัดกับสีขาวของเราได้ลงตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านหน้านิดนึงค่ะ ตอนนี้เห็นไหม ด้านหน้าก็เข้ากันลงตัวกับดีไซน์นะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ล่าสุดนะ ตัวนี้บอดี้ สองพันยี่สิบสอง กระจังหน้าสวยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ตัดกับสีขาวได้ดีมากๆนะคะ ดีไซน์เป็นในลักษณะของ Double Dimension นะคะ สี Two Tone มีลักษณะเป็นสองสีนะคะ ก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกตัดกับสีเทา dark grey นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่นะ ออกแบบมาให้ผสมผสานการกลับช่องระบายลมนะคะ ให้มีขนาดใหญ่ ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ สำหรับไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ หรือบ้านเราเรียกว่าไฟตราเพชรนั่นเองนะ อืม ก็คือลักษณะแสงของเขาจะเป็นแสงสีเหลืองนะคะ ดีไซน์ไฟเลี้ยวค่ะ ดีไซน์ให้แยกจากโคมด้านบนนะ มาอยู่ด้านล่าง <coughs> ขอไว้นิดนึง ค่ะ แยกจากโคมด้านบนค่ะ มาอยู่ด้านล่างออกแบบเรียงเป็นแนวนอน รับกับในส่วนของช่องที่มีไว้สำหรับให้ใส่ไฟตัดหมอกนะคะ ก็รุ่นนี้เป็นเกรด S นะ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่ลูกค้าก็สามารถไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมได้นั่นเองนะคะ อืม มองภาพรวมแล้วนะคะ ตอนนี้ถือว่า สวยหล่อมากๆเลยนะคะ ก็ หล่อจริงๆนะ ตัวนี้ค่ะไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ ซ้ายขวาโลโก้ Space Cab เป็นสติกเกอร์นะ อืม หล่อจบครบพร้อมวิ่งจริงๆค่ะคันนี้อ่ะแดดเริ่มมาแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวพาทุกท่านรับชมกันก่อนนิดนึงละกัน เดี๋ยวจะเอาไปเก็บแล้วนะคะสำหรับไฟท้ายค่ะ ตัวนี้ก็เป็นหลอด multi-reflector นะคะ ดีไซน์โคมของเขาเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกเลยนะคะ สวยงามลงตัวมากนะคะ โลโก้ ดี ดี ไอ ค่ะ เป็นสติกเกอร์นะ ด้านนี้ก็จะเป็นโลโก้ Isuzu D-Max ค่ะ เป็นสติกเกอร์ด้านหลังในส่วนของมือจับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำออกดำด้านนะคะ อืม สวยงามหล่อจบครบจริงๆ อืม อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ อืมอยาก ได้รุ่นไหนนะคะ อยากจัดจัดแม็กแบบไหนนะคะ ก็สามารถ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้ ก็พาไปรับชมด้านในนิดนึงแล้วกันนะคะ อืม เปิดมาด้านในนะคะ ในส่วนของเบาะรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ อ่า เย็บด้วยด้ายเป็นด้ายสีเทานะคะ แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์ ปีกนะคะ สองข้างมีขนาดใหญ่เวลาเรานั่งก็จะรับกับสรีระของเรานะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะ ในส่วนของคอนโซลด้านบนนะคะ ด้านหน้าไม่ใช่ด้านบนนะ <laughs> ก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าสองซ้ายขวานะคะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นขนาดหนึ่งดินค่ะ ใส่ ซี ดี เสียบ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม ได้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแอร์ค่ะ แอร์ manual นะคะ ก็จะมีทิศทางลมแอร์ พัดลมแอร์ และน้ำยาแอร์นั่นเองนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์หก speed นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอย เอามือสอดวงแหวนดึงขึ้นดันไปด้านหน้าเข้าตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่งนะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้นเนาะอืมพวงมาลัยก็จะมีลักษณะสามก้านใหญ่ๆหนึ่ง สอง สามนะอืมด้านหลังค่ะดูในส่วนของนี้นิดนึงนะคะ สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ กว้างขวางมากๆเลยทีเดียวใครว่าห้องโดยสารของ All New Isuzu ของเรานะคะ แคบไม่แคบเลยนะ ลองเชิญทุกท่านนะคะ มาสัมผัสดูได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องนิดหนึ่งนะ อืม สวยหล่อจบมากเลยค่ะคันนี้อืมสำหรับรุ่นนี้ก็มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ กับ Spacecab หนึ่งจุดเก้า S สีขาว Siberian White ค่ะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ Spacecab หนึ่งจุดเก้า S นะคะ ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะแรงม้าของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ก็สังเกตนะคะ การจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ค่ะ จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้เลยค่ะกับ Spacecab หนึ่งจุดเก้า S ใส่แม็กหลอดจบออกศูนย์กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะแดดแรงมากๆเลยนะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ